เรียกว่า end game เนี่ยเหมือนที่เราคาดนะครับผมแต่ว่า timing นี้อาจจะเร็วกว่าคาดนิดนึงนะครับผมก็ ในก่อนหน้านี้เมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหรือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีการคุยกันนะฮะในบริษัทก็ผมก็มองว่าเรื่องของภาษีเนี่ยในยกแรกอาจจะ 40-60% ก่อนนะครับผมแล้วว่าแต่ในเรื่องสถานการณ์สุดท้ายที่เราใช้เป็นตัวสมมติฐานในการคำนวณเศรษฐกิจเนี่ยเราให้อเมริกาจีนอยู่แถวๆ 30% นะฮะแล้วก็ให้ตัวเรื่องของภาพของโลกเนี่ยอยู่แถวๆ 15% ซึ่งเรา
ค่ะ
มองว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าใกล้ในเรื่องของที่เราคาดขึ้นแล้วนะครับผม
ค่ะ
จะเห็นภาพว่าในช่วงตั้งแต่เดือน เรียกว่าปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาเนี่ยการที่ escalate ขึ้นมาเยอะๆระหว่างจีน โดยเฉพาะในฝั่งของคุณทรัมป์นะฮะกับทั่วโลกแล้วโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็เริ่มมีทิศทางที่ de-escalate มากขึ้นนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการบรรลุข้อตกลงกับทางอังกฤษเนอะนะครับผมซึ่งก็เป็นดีลที่ดูเหมือนอังกฤษจะ happy แต่จริงๆแล้วฟังแล้วก็ดูเหมือนก็จริงๆก็ยังมากขึ้นนะฮะยังโดนเก็บภาษี
ค่ะ
10% อยู่แล้วก็โดนอะไรต่างๆในเรื่องของตัว สินค้าอื่นๆนะแล้วต้องนำ สั่งซื้อโบอิ้งอะไรต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับผมแต่ก็โอเคในฝั่งของจีนเนี่ยนะครับผมที่ดีลกันได้เมื่อวานเนี้ยนะครับผมก็ 30% นี่คืออเมริกาลดภาษีกับจีนเนอะนะครับผมจีนลดภาษีกับอเมริกาจาก 125 เหลือ 10% นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเฉพาะตัวเรื่องของ reciprocal นะแต่ว่าภาษีอื่นๆก่อนหน้านี้ที่อเมริกาไปเก็บเฟนทานอลนะที่บอกว่าจีนใช้เฟนทานอลตั้งแต่ 10% เมื่อเดือนกุมภานะแล้วก็เดือนมีนารวมเป็น 20% เนอะรวมถึงยกแรกสมัยแรกของคุณทรัมป์อีก ตอนนั้นก็ 25% เลยนะกลมๆเนี่ยของสินค้าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่นะครับผมนะแล้วก็พวกภาษีเรื่องของตัวรถยนต์เรื่องของตัว เหล็กอะไรต่างๆนะก็ยังอยู่นะครับผมจริงๆก็ยังถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะลดลงในคราวนี้เนี่ยนะครับผมก็มีเวลาถึงวันที่10สิงหาเนอะก็ต้องคุยกันต่อซึ่งในมุมมองเรามองว่าเนี่ยแหละอันนี้คงสุดแล้วล่ะนะฮะคงลงไปกว่านี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนะครับผมถ้าดูในภาพใหญ่เนี่ยตัว tariff เนี่ยจีนเนี่ยจะเก็บอยู่ 60% ตอนนี้เนี่ยตัวเรื่องของ tariff ใหม่เนี่ยอยู่30ก็จริงอยู่แต่ว่าของเก่าอย่างที่เรียนไปใช่ไหม บวกไปอีก20ก็เป็น50แล้วเนอะนะครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ
เมื่อยุคครั้งที่1เนี่ยประมาณอีก 10% ก็รวมเป็น
ค่ะ
60% จริงๆก็คือตามที่เขาหาเสียงเลยส่วนที่อื่นๆเนี่ยก็จะดูว่าเนี่ยถึงแม้ว่าพักรบชั่วคราวก็ยังอยู่ที่ 10% ทั่วโลกนะครับผมก็เป็นอย่างที่เขาหาเสียงไว้ว่าเขาจะเก็บตัวเรื่องของจีน60แล้วก็เก็บกับที่อื่น10นะฮะแต่ความไม่แน่นอนนี่ยังมีมากกว่าเพราะว่า พวกนี้เนี่ยของกับทุกประเทศทั่วโลกก็คือถึงวันที่8กรกฎาคมใช่ไหมฮะของจีนเนี่ยถึงวันที่10สิงหานะครับผม90วันเนี่ยก็คงต้องดูว่าคุยยังไงซึ่งอย่างบ้านเราก็ยังเสียวอยู่เนอะเพราะว่า คุยแล้วก็ยังไม่ได้คุยใช่ไหมฮะก็ยัง ทีมไทยแลนด์ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าสู่ไลน์การเจรจาอยู่จากที่ข่าวว่ามี 20 ประเทศที่ได้ไปคุยกับทางอเมริกาแล้ว ฉะนั้น ก็ยังมีความเสี่ยงว่าเราจะมีสิทธิ์ที่จะมีการถูกปรับขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงในระยะต่อไปครับผมครับ
ค่ะ เราดูที่จีนก่อนก็แล้วกันนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยดร.ได้รวบรวมให้เรานะคะ ท้ายที่สุดแล้วปรากฏว่าจีนนั้นถ้ารวมภาษีตั้งแต่ยุคทรัมป์1ยุคคุณไบเดนที่บวกเข้ามาด้วยแล้วก็ยุคปัจจุบันนะคะ มันจะไม่ใช่น้อยเหมือนกัน มันก็จะเป็นประมาณ 60 นะคะ ระหว่าง ภาษี 60% เนี่ยเขายังคงค้าขายกันอยู่ได้หรือเปล่าคะ มันที่เคยวิเคราะห์กันไว้ว่าเป็นฉากทัศน์ที่อเมริกากับจีนจะค้าขายกันได้ยากลำบากแล้ว ถ้าเจอภาษีกันเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ มันลงมาเหลือสุดท้าย 60 เนี่ย
ครับ
การค้าระหว่างอเมริกากับจีนจะเป็นยังไงคะ
ก็น่าจะ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมก็คือ แม้กระทั่งเมื่อวานก็ตามคุณสกอตต์เบเซนต์ก็พูดว่าเขาก็จะพยายามที่จะมีตัวเรื่องของ target industry ใช่ไหมฮะหรือว่าอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เขาต้องการ protect เนี่ยไอ้พวกอุตสาหกรรมเหล่านี้เขาจะพยายามค้าขายให้น้อยที่สุดนะก็น่าจะเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
defense เรื่องของตัวอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะแต่อุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยเขาก็สินค้าจำเป็นอะไรต่างๆก็คงยังค้าขายกันบ้างแต่ว่าคนค่อนข้างน้อยเพราะว่าของมันต้องราคาแพงขึ้นค่อนข้างแน่นอนแล้วก็เศรษฐกิจก็น่าจะมีทิศทางที่ชะลอลงเพราะว่าซื้อของได้ยากขึ้นคุณทรัมป์ก็บอกเองใช่ไหมจากว่า
อืม ค่ะ
เด็กผู้หญิงเนี่ยจะซื้อตุ๊กตา 30-40 ตัวก็เหลือแค่2ตัวก็พอนะครับผมนะ
อืม
<laughs> คุณกีตาร์มองค้อนเลยหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะว่า ก็ลดลงเลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นภาพค่อนข้างชัดเจนแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเรื่องของอย่าง
ค่ะ
หลักฐานเชิงประจักษ์อย่างตัวเรื่องของเรือขนส่งจากจีนไปอเมริกาตอนนี้ก็ลดลงค่อนข้างชัดเจนนะครับผมจากที่ เดือนก่อนเนี่ยใช่ไหมเดือนเมษาก่อนที่จะมีการขึ้นภาษีก็ ตัวเรื่องของการรีบขนส่งไปก็ประมาณเพิ่มขึ้น 15% นะ 15-16% ตอนนี้เดือนพอเข้าสู่เดือนพฤษภาเนี่ยหดตัวไปกว่า 8.1% เลยนะครับผมนะหรือแม้กระทั่งตัว GDP อเมริกาเองที่ Q1 ที่ติดลบ 0.3 เนี่ยก็สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเกิดจากการนำเข้าที่เร่งตัวขึ้นกว่า 8% นะฉะนั้นในระยะต่อไปการค้ามันต้องชะลอลงแน่นอนนะครับผมแล้วก็มันก็จะเป็นภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับผมนะในสิ่งที่เรามองนะครับในฝั่งของจีนเนี่ยเราเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าพอเศรษฐกิจเขาค่อนข้างแย่การส่งออกโดยเฉพาะไปกับสหรัฐค่อนข้างแย่เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือส่งออกมาพวกเรามากขึ้นนะครับผมนะถ้าดูในแง่ของตัวการส่งออกในเดือน ในตัวเลขเดือนล่าสุดนะครับในเดือนเมษาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือโตเกินคาดที่ 8.1% อันนี้ส่งออกจีนนะฮะใช่ไหมฮะแต่ว่า ส่งออกไปอเมริกาติดลบ 21%
ค่ะ
แต่ส่งออกมาบ้านเราเพิ่มขึ้น 28% นะครับไทยแลนด์เนี่ยนะฮะอาเซียนนี่ก็เพิ่มขึ้น 21% นะครับผม แม้กระทั่งญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปก็มีการเพิ่มขึ้นในระดับ 10% ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นภาพหลักๆมันโชว์แล้วว่า
อืม
พอจีนอย่างที่คุณกีตาร์พูดว่าจีนเขาค้าขายกับอเมริกาลำบากมากขึ้นเขาก็ค้าขายกับที่อื่นมากขึ้นใช่ไหมก็เร่งการดั้มสินค้าอะไรต่างๆมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นภาพเช่นนั้นนะครับแต่กระนั้นก็ตามเศรษฐกิจจีนก็อาจจะไม่สดใสนักนะครับผมเมื่อกี้คุณกีตาร์ถามเรื่องจีนก็ถ้าจีนเนี่ยจะไม่ค่อยสดใสนักเราเห็นตัวเรื่องของ consumption เนอะโทษครับตัวเรื่องของ consumer price index ก็คือ CPI หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีทิศทางที่หดตัวต่อเนื่องนะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดลบ
ค่ะ
0.1 ซึ่งภาพเงินฝืดเนี่ยมันจะยังมีอยู่ต่อเนื่องแล้วมันก็จะเป็นการที่จีนเนี่ยจะส่งออกเงินฝืดมาทั่วโลกฉะนั้นบ้านเราซึ่งรับสินค้าจีนเยอะเนี่ย ตัวเรื่องส่งออกโต 28% เนี่ยเพราะว่าสินค้าถูกจากจีนเข้ามาสินค้าถูกจากจีนเข้ามาก็จะทำให้ราคาของที่ขายในประเทศเนี่ยก็ถูกลงด้วยในทางดีก็คือมันก็ช่วยเพิ่มกำลังซื้อคนใช่ไหมเพราะว่าซื้อของต่อหน่วยลดลงแต่ว่าในทางที่อีกทางหนึ่งมันก็คือทำให้ overall ในเรื่องของ price เนี่ยมันต่ำนะครับผม
ค่ะ
ในแง่คือเงินเฟ้อมันไม่ขึ้นถ้าเงินเฟ้อมันไม่ขึ้นคนก็จะรู้สึกเรื่องของว่าเอ้ยมูลค่าของเงินมากขึ้นถ้าเผื่อรอต่อไปดีไม่ดีของมันจะถูกลงหรือเปล่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วของมันยังไม่จำเป็นมากเราเรียกว่าเราเก็บเงินไว้ก่อนของก็ต้องเดี๋ยว
ค่ะ อืม
buy one get one buy one get two นะซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม2อะไรเงี้ยมันจะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่ายิ่งซื้อของได้มากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับผมอย่างนี้มันก็จะทำให้ภาวะเงินฝืดเนี่ยกลายไปเป็น ตัว ภาพที่อยู่กับเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือภาพของจีนแล้วก็อาจจะมาสู่เศรษฐกิจอื่นๆด้วยครับผมครับ
ค่ะทีนี้90วันนี้เราคาดหวังอะไรได้บ้างคะดรปิยศักดิ์คะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าภาษีมันจะลดลงมามากกว่านี้นะคะหรือว่าทั้งสองฝ่ายจะทำให้90วันนั้นกลายเป็นข้อตกลงที่ถาวรแล้วก็ยั่งยืนเพราะว่าอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ
ครับครับก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าผมเชื่อว่า30เนี่ยแหละหมายถึง 30% ที่เป็นเรื่องการพักรบเนี่ยน่าจะอยู่ค่อนข้างถาวรในระดับ
ค่ะ ต่ำสุดละ ค่ะ
น่าจะต่ำสุดแล้วในระดับหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้ด้วยซ้ำถ้าเผื่อฝั่งไหนว่าตัวเรื่องของไม่พอใจในฝั่งของจีนนะหรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราอาจจะเห็นภาพคือราคาน้ำมันลดลงเยอะเนอะนะครับผมซึ่งพอโทษครับราคาน้ำมันเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวเรื่องของพอข่าวดีตัวเรื่องของดีลเนี่ยใช่ไหมฮะพอน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวมันอาจจะไปทำเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่าซึ่งคุณทำไม่ชอบ
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทำไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวก็ไปตีคนโน้นคนนี้อาจจะมาเล่นกับจีนอีกทีนึงก็ได้ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดจีนเลยใช่ไหมอยู่ดีๆก็พูดว่าเนี่ยจีนมาดูแลในเรื่องของเฟนทานอลไม่ดียังมีเฟนทานอลเข้ามาฉันจะมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้นได้นะมีสิทธิ์ที่เขาจะพูดได้ในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าพูดภาพเช่นนั้นเนี่ยก็ แน่นอนความกังวลมากขึ้นตลาดตกลงแล้วก็ตัวเรื่องของราคาน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่จะลดลงได้นะครับฉะนั้นมีเป็นไปได้ทั้งสองทางนะหรือก็อาจจะพูดทำนองที่ดีขึ้นต่อเนื่องเพราะว่าต้องการรักษา
ค่ะ
sentiment ให้ดีนะอย่างที่ผมเคยเรียนคุณกีตาร์ไว้ว่า ผมเชื่อว่าเดือนหน้านะครับผมกลางเดือนซึ่งเป็นวันเกิดของคุณทรัมป์นะแล้วก็คุณสีจิ้นผิง
ค่ะ
14 กับ 15 มิถุนาเนี่ยเขาอยากเจอกันหมายถึงคุณทรัมป์เนี่ยอยากจะไปเจอเขานะครับผมฉะนั้นเขาก็อาจจะพยายามรักษาโมเมนตัมที่ดีที่ดีเพื่อให้เจอแล้วก็ทำให้ดูเป็น
อืม ค่ะ
historic deal เป็นอะไรการ เป็นภาพที่ค่อนข้างดีแล้วหลังจากนั้นค่อยไปเล่นต่อฉะนั้น อย่างที่คุณกีตาร์ถามมาเนี่ยความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะฮะก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงค่อนข้างสูงมากนะครับผมเป็นไปได้ทั้งสองทางแต่ผมมองภาพว่า
ค่ะ ค่ะ
30% เนี่ยน่าจะเป็น base case ครับผมครับ
ค่ะแล้วคุณทรัมป์พูดอย่างหนึ่งบอกว่าหัวใจสำคัญในการที่ทำให้ปิดดีลเจรจากันได้รวดเร็วภายใน2วันเนี่ยคือจีนยอมจะเปิดตลาดสินค้าให้กับอเมริกานะเข้าไปขายในจีนมากขึ้นนะคะเปิด Market Access มากขึ้นเนี่ยส่วนนี้ดร.ปิยศักดิ์มองยังไงคะมันมีสิ่งไหนที่อเมริกาเขาอยากจะเปิดตลาดสินค้าในจีนแล้วก็จีนเนี่ยเขาจะสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่าเปิดตลาดให้กับสินค้าอเมริกาเข้าไปขายเพิ่ม
ก็อันที่หนึ่งก็เป็นคำพูดของคุณทรัมป์นะ <laughs> นะฮะฉะนั้นไม่ได้เป็นคำพูดฝั่งจีนใช่ไหมฉะนั้นก็อาจจะต้องคอยดูว่ามันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
แต่ประเด็นที่สองก็คือเราก็เห็นตอน China US China Trade Deal Phase 1 สมัยทรัมป์1นะครับก่อนช่วงปลายยุคของเขาเนี่ยเขาก็พูดว่าเขาอยากให้มีการเปิดตลาดในหลายจุดนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งคือเรื่องของภาคบริการเรื่องของภาคการเงินเข้าไปลงทุนได้เรื่องของอะไรต่างๆเข้าไปได้แต่ผมมองว่าก็
ค่ะ อืม
เขาก็อาจจะเปิดได้นะแต่ว่าธุรกิจเข้าไปทำใน จีนตอนนี้ไม่ง่ายแล้วนะฮะโดยเฉพาะถ้าเปิดเป็นธุรกิจอเมริกันก็มีภาพทั้งในเรื่องของ nationalism นะเรื่องของตัวความรู้สึกเป็นชาตินิยมอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือแม้จีนเองจะสินค้าอะไรก็ตามเขาก็ผลิตกันอย่างมหาศาลแล้วนะก็อย่างที่เราเห็นภาพว่าเขาดั้มสินค้าตัวเองแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกฉะนั้นสินค้าเนี่ยดูค่อนข้างยากนะครับผมแล้วเขาก็เร่งในจุดสำคัญอย่างพวก
ค่ะ ค่ะ
white goods หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ราคาที่ถูกภาครัฐมีเงินสนับสนุนแล้วก็สามารถขายไปได้ทั่วไปนั้นฉะนั้นนอกจากรถ EV ซึ่งเขาก็เป็นผู้นำแล้วนะฮะ ตัวเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ แอร์รถยนต์แอร์ตู้เย็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ผลิตได้ค่อนข้างดีฉะนั้นตัวสินค้าก็อาจจะค่อนข้างลำบากมากขึ้นตัวบริการเนี่ยก็อเมริกาก็ไปเปิดได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่ผ่านมาก็เข้าใจว่าตัวเรื่องของธุรกิจขนาดใหญ่ในอเมริกานะฮะก็เริ่มค่อยๆลดสัดส่วนของหุ้นในตัวที่ถืออยู่ลงจะมาให้จีนเข้ามามากขึ้นฉะนั้นผมมองว่าไม่ง่ายนะครับผมยิ่งไป
ค่ะ ค่ะ
decoupling ในเรื่องของตัว ภาพความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมว่าในระยะต่อไปก็ ตัวการลงทุนการค้าการอะไรต่างๆของทั้งสองที่ก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในระยะต่อไปครับผมครับ
ค่ะ ค่ะมีนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าสิ่งที่อเมริกาต้องการจริงๆจากดีลนี้เนี่ยก็คือให้จีนผ่อนปลนเรื่องของการส่งออกแล้วก็ขายแร่ธาตุหายากนะคะดร.ประเมินว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าคะที่ข้อตกลงส่วนที่เป็นสินค้าสำคัญเนี่ยมันจะผ่อนปลนมันจะพูดคุยกันได้ในช่วงระยะเวลา90วัน
ก็มีความเป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้แต่ว่าต่อให้ ผ่อนปลนมากขึ้นเนี่ยก็ ผมว่าทางฝั่งของอเมริกาก็จะลดภาษีอย่างมีนัยสำคัญไปมากไปกว่านี้เนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณทรัมป์ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองก็คือในเรื่องของการถ้าเผื่อ มันก็เป็นประโยชน์ต่อจีนเองในการที่จะยังให้มี flow ของแร่ธาตุหายากอะไรอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เรื่องของ supply chain ของแร่ธาตุหายากซึ่งมาผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
global supply chain ใช่ไหมถ้าเผื่อมันไม่ได้ส่งจากจีนนะฮะหรือว่าจากที่อื่นๆหายากมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวชิปเนี่ยก็ขาดแคลนแล้วก็มีปัญหามากขึ้นซึ่งมันจะกระทบทั่วโลกรวมถึงในฝั่งของจีนด้วยนะครับผมนะ แล้วยิ่งถ้าเผื่อเขาไป เรื่องของไป embargo หรือว่าห้ามในเรื่องของการส่งมากๆเข้าใช่ไหมที่อื่นก็อาจจะไปเร่งหาการขุดเจาะไปหาอะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งที่มาทดแทนในเรื่องของจีนได้ในระยะต่อไปฉะนั้นภาพแบบนี้ผมมองว่าไอ้เรื่องของการ flow ของตัวสินแร่หายากอะไรต่างๆก็ยังน่าจะเป็นยังเป็นอยู่ต่อเนื่องแหละครับผมก็อาจจะ ใช้เป็นตัวขู่ในแง่ของการที่ในชั่วคราวโดยเฉพาะยิ่งใน
ค่ะ
140 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของภาษีเนี่ยนะฮะแต่ว่าภาพระยะยาวเนี่ยคงค่อนข้างลำบากครับผมครับ
ค่ะแล้วข้อตกลงครั้งนี้จะทำให้อเมริกานั้นรอดพ้นจาก recession หรือ stagflation ได้ไหมคะดร.คะในเมื่อลดภาษีลงมามากเกินกว่า 100% แล้วนะคะตัวเลขเงินเฟ้อมันก็อาจจะลดลง
ครับ ก็ผมมองว่าอันนี้มันคือจริงๆตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน base case ที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าจีนเนี่ย ถ้าดูในเฉพาะ reciprocal จะอยู่แถวๆ30นะฮะแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็คืออยู่แถวๆ 15% นะครับผมเพราะว่าไอ้ 10% เนี่ยก็ผมมองว่าในที่สุดก็คงจะมีการ negotiate และประเทศที่มี เรียกว่า มีสิ่งที่ไป offer ให้เขาค่อนข้างน้อยอย่างเช่นไทยแลนด์เนี่ยนะครับผมก็อาจจะโดนนะครับผมฉะนั้น
ค่ะ
15% โดยภาพรวมเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับผมก็ โดยเฉลี่ยเนี่ยซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะชะลอลงอเมริกาก็จะชะลอลงนะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อก็จะมีทิศทางที่จะค่อยๆเร่งตัวขึ้นที่เงินเฟ้อในปัจจุบันที่มันต่ำอยู่แถวๆ 2.5 ตัว CPI เนี่ยสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างสูงนะฮะอย่างที่เคยเรียนคุณกีตาร์มาก่อนนะฮะในช่วง อันนี้ของปีที่แล้วเนี่ยมันคือสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนอะถ้าจำกันได้ยิงขีปนาวุธ300 ลูกวิ่งเป้าวิ่งเป้าข้ามสองประเทศเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยวิ่งเกือบไป80
ค่ะ
90นะตอนประมาณ 90แล้วตอนพีคนะครับผมซึ่งเป็นช่วงนี้เลย หลังจากนี้เนี่ยราคาน้ำมันจะค่อยๆวิ่งลงนะฮะมันมีกระชึ่งกระฉ่างบ้างอะไรต่างๆ แต่ว่าปลายปีเนี่ยมันจะอยู่แถวๆ70 เกือบ60
ค่ะ
70แถวๆนั้นนะครับผมฉะนั้น ตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยตัวเบรนท์ก็แถวๆ65 ก็ใกล้ๆกัน ถ้ามันวิ่งอยู่แถวๆนี้อยู่เนี่ย ส่วนเพิ่มหรือว่าปัจจัยฐานสูงมันจะค่อยๆหมดไป แต่ปัจจัยจากราคาสินค้าต่างๆ มันจะค่อยๆ build in มากขึ้นเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเผื่อมันยังมีการค้ามีอะไรกันอยู่เนี่ยตัวผู้เรื่องของผู้นำเข้าผู้ค้าขายเนี่ยผู้ค้าเนี่ยก็จะต้องมีการ price in เข้าไปสู่ให้กับตัวเรื่องของผู้บริโภคด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ฉะนั้นราคาสินค้าเนี่ยมันจะค่อยๆ build up ขึ้นไปนะครับปลายปีเรามองเงินเฟ้อจะอยู่แถวๆ3.6
อืม
นะครับผมจากปัจจุบันที่
ค่ะ
2.5 ฉะนั้นการลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆ ยังค่อนข้างยาก ฉะนั้นเศรษฐกิจอเมริกาก็จะเป็นเรียกว่า mild stagflation คือเศรษฐกิจชะลอลงเงินเฟ้อสูงขึ้น
อืม ค่ะ
การลดดอกเบี้ยทำได้ยากขึ้น อันนี้เป็นมุมมองที่เรามองอยู่แล้วครับผมครับ
ค่ะสุดท้ายผลกระทบกับไทยนะคะดรปิยศักดิ์ประเมินยังไงบ้างคะระดับของการลด ภาษีปัจจุบันเนี่ยมันก็ทำให้ภาษีของจีนนั้น ปรับลดลงมานะคะคือด้วยตัวเลขเนี่ยคือจีนเขาจะใช้ภาษีเรทนี้ไปจนถึง10 สิงหาคมอย่างที่ดรบอกนะคะแต่ว่าภาษีของเราเนี่ยที่ถูกผ่อนผันออกไปเนี่ยจะไปบทในช่วงของวันที่8
ครับ
กรกฎาคมนะคะคือถ้าเจรจาไม่ได้เนี่ยเรทภาษีของเราเนี่ยก็จะสูงเหมือนกันนะคะคืออาจจะสูงกว่าจีนด้วยซ้ำไปนะคะตรงนี้ดรประเมินยังไงบ้างคะผลของสิ่งที่จะมาถึงกับไทยเรามีโอกาสจะเจรจาได้หรือเปล่าแล้วเราจะต้องเสียภาษีสูงกว่าจีนจริงไหม
ครับ ก็ ผมว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะฮะที่เราจะไม่ได้เจรจาแล้วมันจะเด้งกลับไปนะครับผมเพราะว่าเขาก็
ค่ะ
คุณทรัมป์เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ชอบเรียกว่าตีวัวกระทบคราดใช่ไหมฮะหรือเชือดไก่ให้ลิงดูอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้าลูกไก่ตัวเล็กๆนะครับผมนะถ้าสมัยครั้งตอนทรัมป์หนึ่งนะฮะเขาเชิญคุณสีจิ้นผิงไปที่บ้านนะที่มาลาเลโกวันเดียวกันนั้นก็ยิง
ค่ะ อืม
ขีปนาวุธลูกใหญ่ถล่มซีเรียยิงซะงั้นน่ะเพื่อโชว์พาวว่าฉันมีอำนาจในการที่จะบีบนะบอกตอนนั้นมีเรื่องของคุณอวสานอะไรต่างๆฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีดีลอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนักนะครับผมก็เข้าใจว่า อาจารย์พันศักดิ์รวมถึงท่านทีมที่ปรึกษาเนี่ยก็พยายามที่จะเร่งเจรจาคุยอยู่นะครับผมก็มีหลายสินค้าอย่างเช่นเรื่องของตัวก๊าซธรรมชาติใน阿拉สก้าหรือว่าการที่จะไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยหรือจะ นำเข้าอะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ยก็พยายามตรงนั้นนะลงทุนในแมริแลนด์มั้งที่พยายามจะผลักดันนะรวมไปถึงเรื่องของการที่จะเป็นแหล่งในการผลิตสินค้าพวกเรื่องของตัว อาหารสัตว์อะไรต่างๆนะครับผมนะก็ให้ทางอเมริกาเข้ามาร่วมลงทุนด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับผมแต่ว่ามันก็ดูเป็นค่อนข้างเล็กน้อยนะก็ต้องดูว่าทางฝั่งอเมริกาเขาจะยอมไหมนะอย่างที่ผมเคยเรียนคุณกีตาร์ไปว่าถ้าเราจะให้ยอมเขาเร็วๆเนี่ยก็ให้เขายอมเร็วๆก็คือเราก็ต้องนำเข้ามหาศาลอย่างเช่นถ้าเรานำเข้าพวกเครื่องมือเครื่องจักรใหญ่ๆนะครับผมหรือว่าเพื่อมาใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือว่านำเข้าเครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยแล้วก็มาปล่อยกู้หรือว่ามาปล่อยให้เป็นโลนเป็นการให้ยืมกับทางฝั่งของเกษตรกรได้ใช้เพื่อพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตต่อไร่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยแล้วก็ลดการขาด
ค่ะ
ดุลการค้ากับทางอเมริกาแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นภาพเช่นนั้นฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ผมอาจจะมองว่าถ้าจะเป็นทางเลือกนะครับผมซึ่งจริงๆก็ <laughs> แล้วส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนักนะครับผมแต่ว่าเขาอาจจะใช้เป็นแต้มต่อได้ก็คือเรื่องของคาสิโนนะครับก็เข้าใจว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ยคุณทรัมป์ก็น่าจะสนิทกับตัวเรื่องของผู้บริหารที่เกี่ยวเป็นคาสิโนขนาดใหญ่เพราะสมัยหนุ่มๆเขาก็ทำธุรกิจด้านนี้ใช่ไหมฮะก็อาจจะมีการดีลกันหรือคุยกันด้านนี้ก็ได้ว่าถ้าเผื่อบ้านเราทำไอ้ตัว Entertainment Complex ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ฝั่งนั้นเขาเข้ามาลงทุนอะไรต่างๆก็มีความเป็นไปได้นะครับผมในจุดนี้ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นดีลลับตามที่หลายฝ่ายพูดกันใช่ไหมฮะก็เป็นไปได้นะครับผมฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลดทอนกว่า30เท่าไหร่
ค่ะ
6%ใช่ไหมฮะแต่ก็ณตอนนี้ก็พูดว่ายังค่อนข้างยากนะจากข่าวที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันครับผมครับ